อู้ชวิน ดอกไม้สวยมากๆเลยลูก สวยมากเลย หอมไหม
เรียกดิ อ่ะ
ไหน อุ้ยดอกไม้มีแต่สวยๆเลย อืม แวะชมดอกไม้ค่ะพี่น้องจ๋า อย่าเอามือไปจับนะ
อาจารย์
ระวังมือนะครับ เราแวะชมดอกไม้ ไม่นั่งเหรอ นั่งไหม นั่งไหม ฮะ นั่งไหม นั่งพักผ่อนหน่อยไหม ใกล้ยัง ใกล้ถึงบ้านยัง หนามนะครับ <laughs> แวะเอาแรงกับพี่น้องได้ฮอดตุ๊กตาเบิ่งนะ ตุ๊กตาเล่าอยู่มือ <laughs> แม่น้องชวินกับแวะเบิ่งดอกไม้สวยๆ งามมากจ้ะพี่น้องจ๋า หน้าหนาวเนาะค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวอุยุอะยะ <laughs> ย่างกับย่างยากเด้อจ้ะน้องชวิน